ปองฝ่ายสุขุสุขคนจบแล้วสำหรับ EP 6 โตเกียวมิวสิก Live Streaming นะครับผมอุ้ยมวนหลายพี่น้องขอบคุณ FC พยาบาลฟินแลนด์ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกขอบคุณพลังของชาวโตเกียวมิวสิกที่มาซื้อบัตรจองตั๋วและมาหน้างานวันนี้สนุกมาก ขอบคุณแบรนด์นะครับผมดานิกแอมพูขอบคุณชาไทยดีคูณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูนะครับ
ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้ำตาลบ้านฮักอีแหล่นะคะ แล้วก็แม่ๆในเพจนะคะ วันนี้สนุกไหมคะอย่าลืม COMMENT มานะคะ ฝากพี่ไปถ่ายรูปพวงใหญ่ๆให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะน้องน้ำตาลรักทุกคนนะคะหมาหมา
สวัสดีค่ะ วันนี้โกกีก็ตื่นเต้นมากๆเลยพี่น้องค่ะสำหรับ EP นี้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะ อันดับแรกต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณ
แล้วที่ตาพูด
แฟนคลับแฟนเพลงเนาะของพวกเราโตเกียวมิวสิกทุกๆคนพี่น้องค่ะและขอขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ คุณแม่แอนนี่อเมริกาทุกรอบกับแม่ฮักอเมริกาทุกรอบเลยนะคะ ขอบคุณเจ๋วฮอนแล้วก็คุณนายด้วย ที่สำคัญพี่น้องค่ะมือนี้อบอุ่นแห้งแฟนคลับแฟนเพลงมาถึงหน้าเวที ตรงนี้เลยพี่น้องค่ะอบอุ่นมากๆเลย ไปกันต่อค่ะ EP 11วัน
สำหรับศิลปินนะครับศิลปินที่ได้เป็นกระดาษนะครับแล้วก็มีจำนวนเงินนะฮะเดี๋ยว
EP 7 วันที่ 11 เมษายนนี้นะคะพบกันต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนขับมาหาพรรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องและกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ
ให้ทางน้องก้องนะครับแลกเอา จากแม่แอนนะครับของน้อง ก่อนเนาะ
แฟนคลับ FC เบิร์ดสุภูสุคนครับในรายนาม
แล้วก็เดี๋ยวศิลปินนะครับจะได้ ตอนนี้น้องจะได้ให้
ในหนีเบิร์ดสุคนเลย อ่านบ่เบิร์ดพี่น้อง ตื่นตันในหัวจิตหัวใจขอบคุณขอบคุณที่ฮักและเอ็นดูวิทยามหาพรผู้นี้
ขอไฟสว่างขาวเลยค่ะถ่ายรูป
ฝากพี่น้องสนับสนุนในเด้อฝากไว้
ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยถ่ายรูปได้ทุกจุด
ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อทั้งทีมงานโตเกียวมิวสิกและวิทยามหาพรผู้นี้นำ จังใดจังใดก็ติดตามต่อไปครับพี่น้องเจอกัน EP หน้าและงานคอนเสิร์ตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับบ้านฮักก้องวายุนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ ที่ ลิซ่าด้วยนะครับผมจากบาเลนนะครับแล้วก็ กำลังใจ จากพี่ใจดีด้วยนะครับผมแต่ว่ายังไม่ทราบชื่อนะครับผมไม่ใช่นะครับแล้วก็ พี่เล็กนะครับผมแดนโซนะครับผมให้มาลัยก้องวายุนะครับผมแล้วก็แม่แอนนี่นะครับผมแล้วก็บ้านฮักแม่แอน ในอเมริกานะครับผมแล้วก็แม่เจี๊ยบ นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณที่ support ก้องมาโดยตลอดนะครับผมขอบพระคุณที่เอ็นดูก้องคนนี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักพี่ชินจัง แม่สมคิดแม่วราแม่กุลนะครับ แล้วก็ขอบคุณ จากคุณแม่ลิแม่แทมมี่ แล้วก็พี่นาง USA นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณกำลังใจจากบ้านฮักพี่ชินจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ อ๋อขอบพระคุณคุณตุ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ วันนี้
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันยืนเนี่ยนะหนึ่งสองสาม ครับ
ขอบคุณบ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกบ้านฮักตุกติ๊กแล้วก็บ้านฮัก น้องคอปเตอร์นะครับขอบคุณแม่ๆที่รักและเอ็นดูหนูรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
ขอบคุณมาลัยบ้านค่ะแล้วก็ลอตเตอรี่แล้วก็ปีกนางฟ้าแล้วก็ช่อดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกัน EP ที่ 7 นะคะ
ใครเอ่ยใครเอ่ยดี
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีแล้วก็ FC นะครับที่อยู่ในไลฟ์สดที่ซื้อบัตรเข้ามาดูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่แม่หน้าเวทีบ้านฮักน้องซีแกมนะครับแล้วก็บ้านฮักแม่แกมนะครับวันนี้ก็เป็น EP 6 ที่จบได้สวยงาม แล้วก็วันนี้เป็นบทบาทที่สวย แล้วก็วันนี้ได้รับบทบาทที่ที่สุดแล้วครับถ้าวันนี้ทำไม่ดีตรงไหนก็ติชมเข้ามาได้เลยน้อมรับทุกคำติชมครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาลงไปก่อนไปเจอกัน EP 7 ในวันที่ 11 เมษายนนี้ครับ บ๊ายบาย เอา
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ support เลยนะคะ ก็วันนี้ได้รับบทบาทแต่ว่าเป็นพระมเหสีคือแปลกใหม่มากสำหรับหนูไม่เคยทำอะไรมาก่อนแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ แม่ลีแม่แทมมี่แม่พี่นางด้วยนะคะ จาก USA นะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องสแตมด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เล็กแบนโซ ขอบคุณแม่แอนนี่อเมริกา แม่ฮักอเมริกา แล้วก็ พี่กรัญญาฝรั่งเศสด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นรอติดตามเลยนะคะ เจอกันวันที่ 11 เมษายนนี้ติดตามได้เลยว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ